คำเตือน เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
สวัสดีครับผมกลับมาพบกับแจ็คบอลเรียนะครับในวันเสาร์ที่ 9 สิงหาคม 2568 ครับวันนี้นะครับเราจะอยู่ในช่วง 3 ตัวชัวร์หน้าช่องไปกับแจ็คพอดีเพราะว่า 2 ตัวชัวร์มันน้อยไปครับสำหรับวันนี้นะครับต้องบอกโปรแกรมฟุตบอลมันอัดแน่นเหลือเกินครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลกระชับมิตรครับที่มีทีมใหญ่ลงทำการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นแมนยูอาร์เซนอลฟิออเรนติน่าหรือแมนเชสเตอร์ซิตี้และยังมีโปรแกรมฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษลีกรองลีกเดิมฝรั่งเศสรวมทั้งลีกสกอตแลนด์ลีกรองต่างในฟุตบอลยุโรปสหรัฐอเมริกาหรือฟุตบอลบราซิลครับเรียกได้ว่าวันนี้นะครับมีไม่ต่ำกว่า100คู่กันเลยทีเดียวเดี๋ยวก่อนอื่นเลยครับเรามาฟัง3ตัวชัวร์นะช่องเรามาดูผลงานในอาณาจักรของแจ็คบอลครับเมื่อวานนี้ครับใครที่อยู่ในอาณาจักรของแจ็คบอลครับเราได้นำเล่นทั้งหมด4รอบครับได้วางแนวทางมากกว่า30ทีมก็สามารถเอาชนะได้ถึง25ทีมครับโครงการของเราครับแตกทั้ง4รอบครับไม่ว่าจะเป็นรอบเย็นรอบดึกรอบเช้าและโครงการอัปเดตในกลุ่มของเรานะครับที่จะดูราคาน้ำไหลแบบเรียลไทม์ครับบอกเลยว่าอยู่กับแจ็คบอลเลยครับยังไงก็สุดประทับใจใครที่อยากได้แนวทางดีๆแบบนี้ครับไม่ว่าเป็นตัวคัดตัวเน้นหรือแนวทางโครงการต่างๆลุยตลาดสดก็สามารถคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ของบอลทูเดย์กันได้เลยครับหรืออีกหนึ่งช่องทางครับ @ft19 ครับอยู่กับแจ็คบอลเดย์ยังไงก็สุดประทับใจครับดูผลงานย้อนหลังของแจ็คบอลเดย์กันได้เลยครับมีเข้ามากกว่ามีหลุดครับก่อนที่เราไปฟัง3ตัวชัวร์หน้าช่องนี้ครับอยากให้ทุกคนครับช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์ช่วยกด Subscribe ทุกช่องทางของบอลทูเดย์กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแจ็คบอลเดย์ได้นำคลิปดีๆแบบนี้ครับเดี๋ยววันนี้ครับเราเริ่มมาที่คู่แรกกันก่อนเลยครับซึ่งฟุตบอลวันนี้ครับเป็นฟุตบอลกระชับมิตรครับซึ่งแข่งในเวลา 6:45 เป็นคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับฟิออเรนติน่าครับคู่นี้ต้องยอมรับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับหลังจากมีการเสริมทัพผู้เล่นต่างๆครับฟอร์มของแมนยูเนี่ยถือว่าดูดีเลยทีเดียวแล้ววันนี้ครับเจอกับฟิออเรนติน่าทีมจากอิตาลีนะครับต้องบอกว่าผลงานของฟิออเรนติน่านะครับพักหลังนะครับผลงานไม่ค่อยดีครับส่วนแมนยูนะครับเพิ่งคว้าแชมป์ในรายการพรีเมียร์ลีกที่สหรัฐอเมริกามาเรียกได้ว่าสร้างความมั่นใจมาให้กับแมนยูด้วยครับแล้ววันนี้ครับบอลอุ่นเครื่องผมเชื่อว่าแมนยูนะครับยังจะโชว์ฟอร์มได้ดีมีโอกาสชนะฟิออเรนติน่าเลือกเชียร์ไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลา 6:45 ครับส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับเป็นคู่ระหว่างอาร์เซนอลนะครับเจอกับแอตเลติโกบิลเบาอาร์เซนอลครับผลงานนะครับต้องบอกว่าไม่ดีแล้วครับตั้ง2นัดที่ผ่านมาตั้งแต่ได้เยอร์โคเลนครับผลงานอาร์เซนอลต้องบอกว่า drop ลงมาอย่างมากครับอาร์เตต้าครับจัดแผนได้ไม่ถูกใจแฟนบอลครับแต่วันนี้ครับเจอกับแอตเลติโกบิลเบาที่ฟอร์มไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่วันนี้นะครับจะเป็นการวัดใจอาร์เตต้าอีกครั้งครับจะใช้รูปแบบไหนนะครับเพื่อทำให้แฟนบอลอาร์เซนอลมีความสุขผมเชื่อว่าวันนี้ครับอาร์เซนอลครับจะเปลี่ยนรูปแบบการเล่นครับใช้หน้าเป้าอย่างเยอร์โคเลสนะครับเข้าทำนะครับวันนี้ผมเชื่อว่าอาร์เซนอลมีโอกาสที่ชนะแอตเลติโกบิลเบามากกว่า2ประตูถ้าวันนี้ครับอาร์เซนอลไม่สามารถเอาชนะแอตเลติโกบิลเบาได้ศรัทธาของแฟนบอลต่ออาร์เตต้าคงจะถดถอยเหลือเกินครับเลือกเชียร์ไปที่อาร์เซนอลครับและคู่สุดท้ายนะครับเป็นคู่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเจอกับปาเลโม ปาเลโมนะครับเป็นทีมจากอิตาลีบีนะครับก็ต้องยอมรับว่าเกรดบอลผู้เล่นนะครับแตกต่างกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เหลือเกินแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ฤดูกาลนี้ครับเรียกว่ามีความมั่นใจอย่างมากครับที่จะมาคว้าแชมป์แย่งกับลิเวอร์พูลและวันนี้ครับฟอร์มของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับได้กลับมาสดใสอีกครั้งแล้ว เจอกับทีมเกรดบอลอย่างปาเลโมครับหมงว่ายังไงก็ไม่มีโอกาสที่จะสู้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ครับเลือกเชียร์ไปที่แมนเชสเตอร์เลยครับมีโอกาสที่ชนะมากกว่า 3 ประตูด้วยซ้ำครับ 3 ตัวน่าเชียร์วันนี้ครับเราจะไปกันที่ทีมจากพรีเมียร์ลีกทั้งหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจะสร้างความประทับใจให้กับ FC ของแจ็คบอลทูเดย์กันแน่นอน แต่ถ้าใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมครับมากกว่า 3 ตัวชัวร์หน้าช่องครับก็สามารถปัดขวาเข้ามาได้เลยครับ หรืออีกหนึ่งช่องทางครับ @FP19 ครับมาดูผลงานย้อนหลังของแจ็คบอลทูเดย์ได้เลยครับยังไงก็สุดใจ แต่วันนี้ครับใครที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมครับเจอกับแจ็คบอลทูเดย์ในอาณาจักรครับวันนี้จะวางแนวทางตั้งแต่เวลา 4 โมงเย็นเป็นต้นไป ให้รุ่นบบจบที่แจ็คบอลบอลทูเดย์ไร